สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN LET'S GO เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ เผยชนวน สรุปเหตุการณ์ อิสราเอล-ฮามาส เกิดอะไรขึ้น กลายเป็นข่าวใหญ่ สั่นสะเทือนโลกอีกครั้ง สำหรับการโจมตีครั้งใหม่ของกลุ่มฮามาส หรือองค์กรการเมืองติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ต่อประเทศอิสราเอล ถือเป็นเหตุโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ มีประชาชนมากมายเสียชีวิต เช่นเดียวกับแรงงานชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุสงครามที่เกิดขึ้น โดยรายงานล่าสุดระบุว่าคนไทยเสียชีวิตแล้ว สิบสอง ราย และโดนลักพาตัว สิบเอ็ด ราย การโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว ทั้งทางอากาศ ทางทะเล และทางบก ออกมาจากฉนวนกาซาของปาเลสไตน์ โดยกลุ่มติดอาวุธฮามาส เมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ทำให้อิสราเอลตอบโต้ ด้วยการถล่มดินแดน ดังกล่าวอย่างหนัก อิสราเอลปาเลสไตน์สู้กันทำไม สาเหตุของเรื่องนี้สืบย้อนไปได้ นับพันปี เป็นความขัดแย้งที่เริ่มมาจากความเชื่อของทั้งศาสนายูดายและอิสลาม โดยเชื่อว่าดินแดนซึ่งเป็นที่ตั้งของอิสราเอลและปาเลสไตน์ในปัจจุบันนั้น เป็นดินแดนที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้ เมื่อต้นคริสตทศวรรษที่ ยี่สิบ ชาวยูดายเริ่มลี้ภัย การถูกปราบปรามจากยุโรปเข้ามายังดินแดนแห่งนี้ ซึ่งขณะนั้นยังอยู่ภายใต้จักรวรรดิออตโตมัน และต่อมาถูกเปลี่ยนมือมายังจักรวรรดิบริเตน การอพยพมาครั้งใหญ่ดังกล่าวทำให้ชาวอาหรับที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ต่อต้าน เพราะมองว่าไม่ใช่ดินแดนของชาวยิวอย่างเดียว ทำให้รัฐยิวที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ในชื่ออิสราเอลนั้นต้องต่อสู้กับชาติอาหรับหลายครั้ง สงครามเมื่อปี หนึ่งเก้าหกแปด หรือพ.ศ. สองพ พันห้าร้อยสิบ ทำให้อิสราเอลได้เข้าไปควบคุมดินแดนทางตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน หรือที่เรียกกันว่า เวสต์แบงก์ และฉนวนกาซา ที่อยู่ติดชายแดนประเทศอียิปต์ การเข้าไปควบคุมดังกล่าว ส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์ไม่เห็นด้วย ส่วนกลุ่มที่มีแนวคิดสุดโต่งไปเลย ก็หันมาจับอาวุธ โดยหนึ่งในนั้นคือ กลุ่มติดอาวุธฮามาส ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อวินาศกรรมในอิสราเอล ในคริสตทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และ สองพัน และความขัดแย้งดังกล่าว ครั้งล่าสุดนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง กลุ่มติดอาวุธฮามาสเปิดปฏิบัติการ อันอักซา ด้วยการยิงจรวด ห้าพัน ลูก ทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ เริ่มเมื่อวันเสาร์ เจ็ด ตุลาคม เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่น ตามเวลาไทยคือ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งเป็นวันหยุด หลังจากฉลองเทศกาลอยู่เพิง ตามความเชื่อของศาสนายูดาย ไม่ใช่แค่นั้น อิสราเอลเผยอีกว่า สมาชิกกลุ่มติดอาวุธฮามาสล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนอิสราเอล ด้านกองทัพอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการตอบโต้ ชื่อว่า ปฏิบัติการดาบเหล็ก เพื่อสยบกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา จรวดกลุ่มฮามาสตกที่ไหนบ้าง สื่ออิสราเอลได้ออกมาเผยว่า มีจรวดตกไปไกลถึงกรุงเทลอาวีฟ ทั้งยังมีสมาชิกกลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยิงประชาชนทั่วไปในเมืองสเตรอด ทั้งยังเข้าไปยึดสถานที่ที่มีประชาชนไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่ามีการต่อสู้กันอีกหลายเมืองในอิสราเอลได้แก่ กาฟาอาซา ซูฟา นาฮาฮอ มาเกน เบเออรี่ ค่ายทหารเรอิม ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิต และผู้ได้รับบาดเจ็บนั้น มีการรายงานจากฉนวนกาซาว่า มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบ คน และบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพัน คน ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของอิสราเอล เผยว่า มีชาวอิสราเอลเสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ คน และบาดเจ็บจากการโจมตีของกลุ่มฮามาสอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ฮามาสปลุกปาเลสไตน์ อาหรับสู้ยิว ด้านนายคาเลส คาโตมี โฆษกกลุ่มฮามาส ได้ออกมาเผยว่า ปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการตอบโต้ ต่อการกดขี่ข่มเหงต่างๆ ที่ชาวปาเลสไตน์ถูกอิสราเอลกระทำมาหลายทศวรรษ และต้องการให้นานาชาติร่วมกันหยุดการกดขี่ข่มเหงดังกล่าวต่อชาวปาเลสไตน์ด้วย นายพลโมฮัมเหม็ดเดอีฟ ผู้บัญชาการกองกำลังฮามาส กล่าวว่า นี่คือวันแห่งการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อยุติการยึดเมืองขึ้นครั้งสุดท้ายบนโลก โดยอิสราเอล ทั้งยังเรียกร้องให้ทุกคนจับอาวุธขึ้นสู้ด้วย ไม่ใช่แค่ในฉนวนกาซา แต่ในเวสต์แบงก์และชาติอาหรับ นายกอิสราเอลลั่นต้องชนะ นายเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล กล่าวว่า ขณะนี้อิสราเอลเข้าสู่ภาวะสงครามแล้ว และจะมีชัยชนะในศึกครั้งนี้แน่นอน ด้านนายโยอัฟ กัลลัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล ยืนยันเช่นกันว่า อิสราเอลจะชนะแน่ และกลุ่มฮามาสจะต้องเสียใจต่อความผิดพลาดที่ทำลงไปด้วยการเปิดสงครามกับอิสราเอล ณ ช่วงเช้ามืดของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่น กลุ่มฮามาส ในดินแดนปาเลสไตน์ ได้ยิงขีปนาวุธจากกาซา ประมาณ ห้าพัน ลูก เข้าไปทางชายแดนตอนใต้ของอิสราเอล ทำให้เสียงสัญญาณเตือนภัย ดังไปทั่วประเทศ นับเป็นการโจมตี ครั้งที่รุนแรงที่สุด ในรอบ ห้าสิบ ปี ขณะที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอล ได้ออกมาประกาศ ภาวะสงครามทันที ขณะที่กลุ่มฮามาส ระดมยิงขีปนาวุธ เข้าไปในอิสราเอล ก็เป็นการเปิดเส้นทาง ให้สมาชิก ติดอาวุธสามารถแทรกซึมเข้าไปในอิสราเอลได้ จากหลายทิศทาง บางส่วนเข้าไปในฉนวนกาซา จับประชาชนเป็นตัวประกัน และสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยยอดผู้เสียชีวิต พุ่งกว่าพันราย อย่างไรก็ตาม วันที่ เจ็ด ตุลาคม ถือเป็นวันสำคัญ ของศาสนายูดาย นั่นคือ วันซิมหัตโทรา วันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวยิว ที่ประชาชน จะออกมาเฉลิมฉลองกัน ทำให้การโจมตีครั้งนี้ นับเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุด ต่ออิสราเอล ในรอบหลายปี หลังเกิดเหตุการณ์ กลุ่มฮามาส โจมตีอิสราเอล ทางการไทยก็ได้ออกมาเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ให้ระวังตัว โดยประเทศอิสราเอล ถือเป็นจุดหมายปลายทางของแรงงานไทย ที่จะเข้าไปทำภาคการเกษตร โดยในช่วงแรก มีการส่งต่อข่าวและภาพถ่ายในโลกออนไลน์ ระบุว่า มีคนไทยถูกกลุ่มฮามาส จับไปเป็นตัวประกัน แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรักษาการนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉิน จากสถานการณ์ความไม่สงบ ในอิสราเอล ได้เปิดเผยว่า มีประชาชนไทยที่พำนัก อยู่ในอิสราเอลประมาณ สามหมื่น คน และได้รับการรายงานว่า จากการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้น มีคนไทยเสียชีวิตทั้งหมด สิบสอง ราย โดยได้รับการยืนยันจากทางการอิสราเอลแล้ว สอง ราย ส่วนอีก สิบ รายได้รับทราบข้อมูลจากนายจ้าง โดยยังไม่สามารถยืนยันชื่อได้ ทั้งยังต้องรอตรวจสอบจากทางการอิสราเอล นอกจากนี้ยังมีคนไทยได้รับบาดเจ็บ แปด นาย ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส สอง ราย และมีคนไทยที่ถูกฮามาสลักพาตัวอีกทั้งหมด สิบเอ็ด ราย ก่อนเกิดเหตุโจมตีได้มีการจัดเทศกาลดนตรีเกี่ยวกับสันติภาพ บริเวณพื้นที่ทำการเกษตรแห่งหนึ่ง ทางตอนใต้ของอิสราเอล ซึ่งในระหว่างที่นักท่องเที่ยวกำลังเต้นรำอย่างสนุกสนาน ก็มีกลุ่มฮามาสหลายสิบคน ร่อนร่ม พาราไกด์ดิ่งลงมาใกล้กับบริเวณงาน และเข้าโจมตีเทศกาลดนตรีดังกล่าว ทำให้นักท่องเที่ยวพากันแตกตื่น และวิ่งหนีเอาตัวรอด กลุ่มฮามาสยิงสังหารและจับนักท่องเที่ยวเป็นตัวประกันมากมาย โดยมีคลิปวิดีโอหนึ่งถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เป็นร่างไร้วิญญาณของนักท่องเที่ยว สัญชาติเยอรมันที่กลุ่มฮามาสอ้างว่าเป็นทหารอิสราเอล แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นเพียงนักท่องเที่ยวธรรมดาที่ถูกกลุ่มฮามาสสังหารอย่างโหดเหี้ยม หลังเกิดเหตุการณ์โจมตี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความลงบน เอ็กซ์ ประณามการโจมตีของกลุ่มฮามาสในครั้งนี้ ระบุว่าเป็นการโจมตีที่ไร้มนุษยธรรม ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต และบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก พร้อมแสดงความเสียใจต่อรัฐบาลและประชาชน อิสราเอล ทั้งนี้นายกยังระบุว่าได้สั่งการให้กองทัพอากาศ เตรียมพร้อมเครื่อง Airbus เอ สามสี่ศูนย์ และ ซี หนึ่งสามศูนย์ เพื่ออพยพคนไทยออกจากอิสราเอลทันที การโพสต์ประณามของนายกในครั้งนี้ ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลไทย โดยประชาชนบางกลุ่มมองว่า นายกไม่ควรใช้คำว่า ประณาม ขณะที่ประชาชนไทยยังถูกจับเป็นตัวประกัน เพราะอาจทำให้กลุ่มฮามาสที่ติดตามความเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียไม่พอใจ และนำไปสู่ความรุนแรงต่อตัวประกัน ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ทางด้านนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ได้พูดคุยกับทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย และมอบหมายให้สุเทพอู่อ้น เป็นผู้ติดต่อประสานงานกับแรงงานไทยในอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อย แจ้งให้ครอบครัวของแรงงานที่ไม่สามารถติดต่อกับญาติที่อิสราเอลได้ สามารถส่งข้อความไปที่อีเมลของเขาได้ เพื่อจะเป็นการรวบรวมประสานงานกับสถานทูต หรือส่งมอบให้กระทรวงการต่างประเทศต่อไป หลังพิธาโพสต์ข้อความดังกล่าวไป ก็ไม่วาย กลายเป็นดราม่า เมื่อประชาชนบางกลุ่มมองว่า นี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศ พิธาไม่จำเป็นต้องเข้าไปวุ่นวาย หรือทำให้กระบวนการช่วยเหลือประชาชน ยุ่งยากกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม ก็มีหลายคนเข้ามาตอบโต้ว่า ช่องทางของทางการไทยไม่สามารถติดต่อได้ การที่พิธาเข้ามาช่วยเหลืออีกทาง ก็ช่วยบรรเทาความกังวลใจของครอบครัวแรงงานไทยในอิสราเอลได้เช่นกัน ล่าสุด นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ออกมาประกาศว่าจะแก้แค้นครั้งใหญ่ให้กับวันอันชั่วร้ายนี้ แม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่า อิสราเอลจะตอบโต้กลุ่มฮามาสอย่างไร แต่นี่จะเป็นการยกระดับความขัดแย้งอย่างมีนัยยะสำคัญ ทั้งนี้กลุ่มงานสาธารณสุขในปาเลสไตน์ได้รายงานว่ามีประชาชนในกาซา เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วกว่า สี่ร้อยสิบสาม ราย และบาดเจ็บกว่า สองพันสามร้อย ราย ขณะที่สถานีโทรทัศน์อิสราเอลระบุว่า กลุ่มฮามาสได้สังหารชาวอิสราเอลไปแล้วกว่า หนึ่งพัน คน และมีประชาชนอีกจำนวนมากที่โดนจับไปเป็นตัวประกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ